เอาจริงเอาจริงเอาจริงเขาบอก เขาบอกเอาจริงได้แล้วเอาจริงเอาจริง
ใช่ให้คออ้อมซ้ายเหรอ
เหมือนจะอ้อมหลังอ่ะวิ่งไปวิ่งเลยหลังเราไปแล้ว เฮ้ยสแกนติดป๊อปว่ะ
ระวัง ผมดักให้คุณป๊อปนอนครับนอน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 ฝั่งผมจะมา เดี๋ยวผมดูให้ ลูลูมาจากฝั่ง คุณป๊อประวังครับหน้าประตูเลยครับ หน้าประตูเลยครับหน้าประตูเลยระวังนะ อยู่ประตูขวา สวย
You've looked better, mate.
Mark เลย mark เลย mark เลย mark
เจ๊เปิดเจ๊เปิดเจ๊เปิด
น็อกหนึ่ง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  เหลือตรงไหนจ้าเหลือตรงไหนอีก
เนี่ยตรงที่ mark อ่ะ
อ้าย
เฮ้ยน็อกตัวหนึ่งจ้าเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวอยู่ขวาผม
หมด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 
สวย
รวยเว้ยรวยเว้ย
สรุปไม่ได้รูทของไงรู้จากคนอื่น
ผมดูไอ้นี่ไว้อะ solo cash ของ h a p X จะว่าไง
ล้านหนึ่ง